เป็นเรื่องของลิเวอร์พูลเห็นบอกว่าจะเป็นหัวหอก
อืม
บีบพรีเมียร์ลีกบอกรีบตัดสินได้แล้ว
รีบตัดสินได้แล้วนะกับคดีของแมนซิตี้เนี่ยมันอะไรยังไงเนี่ยมีตั้งร้อยสิบห้าคดีทำไมยังตัดสินไม่เสร็จอีก
เออ ยังไม่เสร็จอีก แล้วเอเวอร์ตันเพื่อนบ้านผมเนี่ยแป๊บเดียวคุณตัดสินมาแล้วสิบแต้ม
เออ ใช่ เออแล้วก็มีแบบความผิดกระทงเดียวเองนะตัดไปเลยสิบแต้มไปอยู่ท้ายตารางหนุนนะคะรั้งอันดับสิบเก้าเลยนะคะแต่ว่าคือตอนนี้อย่างที่บอกแมนซิตี้เนี่ยมันก็มันมีถึงหนึ่งร้อยสิบห้าคดีเลยนะในในเรื่องของ
อืม อืม อ่า
financial fair play เนี่ยนะคะเขานับเนี่ยเขานับยาวตั้งแต่กันยายนปี สองพันเก้า นะคะ
อืม
ยาวมาจนถึงฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะคะ
อืม
คือรวมๆแล้วก็เกือบสิบปีอ่ะมีหนึ่งร้อยสิบห้ากระทงเนี่ยนะคะ
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าคดีเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงที่นู่นชีคมันซูบินไซเยดอันนายานที่เป็นเจ้าของสโมสรเข้ามาก็คิดว่าบทลงโทษเนี่ยมันก็มีตั้งแต่ปรับเงินไปจนถึงให้ตกชั้นไปเลยทีเดียวนะคะซึ่งแฟนบอลจำนวนมากเนี่ยเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยถึงใช้เวลายาวนานขนาดนี้ในการที่จะไปตัดสินคดีของแมนซิตี้นะคะแต่ทางฝั่งของสื่อฟุตบอลอินไซเดอร์ซึ่งเป็นเว็บไซต์ข่าวสารในในแวดวงลูกหนังนะคะเขาก็ยืนยันบอกว่าเขาไปสืบๆดูมาแล้วเขาคิดว่าหงแดงนี่แหละกำลังจะนำขบวนผลักดันพรีเมียร์ลีกบอกว่า
อืม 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 อืม
เร่งสะสางคดีการเงินของแมนซิตี้หน่อยและเรียกร้องให้มีบทลงโทษขั้นรุนแรงในทันทีอีกต่างหากนะคะซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้ท้าชิงตัวจริงของแมนซิตี้เลยนะสำหรับถ้วยชนะเลิศพรีเมียร์ลีกสามในห้าฤดูกาลหลังสุดนะคะก็คือชิงกันมาแบบนี้
อืม อืม
แถมยังเคยเอาชนะนะคะเดอะซิติเซนส์ไปได้อย่างสบายๆในการคว้าแชมป์ประจำซีซั่น
อืม
สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ มาแล้ว
The Citizen ก็คืออีกหนึ่งฉายาของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอ่า
ใช่นะคะก็คือเคยเอาชนะเขามาแล้วเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาก็มีการขับเคี่ยวแล้วเป็นคู่แข่งคนสำคัญของกันและกัน
อืม
แต่ก็มีข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังจะโยนความกดดันใส่พรีเมียร์ลีกบอกว่าให้ชำระสะสางการสอบสวนคดีเจ้าของเนี่ยเอ่อคดีของแมนซิตี้เนี่ย
อืม
โดยให้องค์กรเนี่ยรีบจัดการให้เร็วที่สุดและเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอยากจะให้เกิดการตัดสินตามหลักการที่ถูกที่ควรก่อนเปิดฉากฤดูกาลหน้า สองพันยี่สิบสี่
เออ
สองพันยี่สิบห้า
อ่ะก็
อืม
ขั้นตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่ายังไม่มีการยืนยันชัดเจนว่าข่าวเนี้ยจริงเท็จแค่ไหนที่ว่า
ครับ
เพราะเป็นรายงานของ
ลิเวอร์พูล ฟุตบอลอินไซเดอร์
ฟุตบอลอินไซเดอร์ไง
แล้วก็ไม่มีบทสัมภาษณ์ไม่มีอะไร
อืม
เขาแค่คาดการณ์ว่า
อืม
เขาแค่รายงานว่าลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะเป็นหัวหอกในการกดดันพรีเมียร์ลีกรีบตัดสินให้เร็วอ่า
ครับ
อืม
แต่ตรงเนี้ยมันก็โอเคต้อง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 เรียกว่าฟังหูไว้หู
ใช
เออ่
ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง แล้วทำไมต้องเป็นลิเวอร์พูลถึงเป็นหัวหอก ซึ่งจริงๆลิเวอร์พูลก็ไม่จำเป็นที่จะไม่จำเป็นต้องไปกดดันก็ได้ไง
คือเป็นทีมใหญ่ไงเป็นทีมใหญ่และเป็น
เราอะ protect เห
อ่า
คู่อริ
รอเราอะ protect
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
เออ
protect
ไม่ให้ protect แต่หมายถึงว่าฟังหูไว้หูก่อน
เออ
และอีกอย่างก็คือ
เออ
จะไปจะไปกดดันพรีเมียร์ลีกเพื่ออะไรคือยังไงพรีเมียร์ลีกยังไงคำตัดสินมันต้องมีออกมาอยู่แล้ว
ก็จริง
เออ
อย่างที่อย่างที่เราคุยกันเมื่อเมื่อวานนี้ว่า
อืม เออเอเวอร์ตันโดนไปสิบมันอาจจะเป็นเหตุการณ์แบบเชือดไก่ให้ลิงดูเพื่อที่จะรอรอชั่วลงดาบลงมาหรือเปล่า
อาจจะเป็นใช่อาจจะเป็นบรรทัดฐานที่ตั้งไว้ให้ก็ได้คือมันก็เอ่อการรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆเนี่ยเขารวบรวมไปตามขั้นตอนอยู่ละนะแต่โอเคการการตัดสินที่มันยังไม่ออกมาสักทีเนี่ยก็มันก็เป็นคำถามยิ่งมีการตัดสินของเอเวอร์ตันออกมาคำถามเกิดขึ้นแน่แต่ว่า
ใช่ อืม
เอ่อเรื่องนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะไปเป็นหัวหอกกดดัน
เออ
นะอ่ะทีนี้ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้มีผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน
ค่ะ อืม
คีแรนแม็กควายเขาบอกว่าไม่ต้องกังวลเกินไปใช่ไหมเรื่อง
ใช่ เรื่องของเงินโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของค่าเหนื่อยนักเตะ
ค่าเหนื่อยนักเตะเนี่ยเป็นค่าเป็นค่าใช้จ่ายหลักของสโมสรฟุตบอลเลยนะ
เออ
ครับ
คือมันมันมีกฎยังไงพี่กุยสมมุติว่าอ่ะถ้าจะผิด financial fair play อย่างเงี้ย
มัน มันแต่ละแต่ละแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะกำหนดเกณฑ์ไว้ต่างกัน
คือค่าเหนื่อยนักเตะ อืม
บางที่กำหนดแข็งหน่อยก็แบบค่าเหนื่อยของนักเตะคุณห้ามเกินครึ่งหนึ่งของค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะ
อืม
อ่าแต่ว่าอย่างทางยูเอฟ่าเนี่ยเขาก็ให้ไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เพราะว่าเข้าใจดีว่าค่าเหนื่อยนักเตะมันแพงอ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อย่าไปเกิน
อืม
อืม
ซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยโอเคค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะแต่ว่าค่าใช้จ่ายเรื่องนักเตะ
อืม ค่ะ
ไอ้ค่าเหนื่อยนักเตะเนี่ยมันตอนเนี้ยมันยังไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ ก็เหมือนอย่างที่คีแรนแม็กไกวก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินของโลกฟุตบอลเนี่ยก็ออกมาบอกเหมือนกันนั่นแหละว่าจริงๆอ่ะแมนซิตี้เนี่ยสบายใจได้เลยนะ
อืม
ถ้าเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยนักเตะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังเหลือ gap คือมันยังไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยังเหลือ
ตอนนี้แค่ประมาณสักไม่ถึงหกเนี่ยครับห้าสิบแปด
gap ให้ ห้าสิบแปดหกสิบ
ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เอง
อ่ะประมาณนี้
เออมันเหลือตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไปทะลุแก๊ปเออ
ไปให้ถึง gap อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังสามารถใช้จ่ายเพิ่มได้อีกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าคือตอนนี้ใช้จ่ายแบบสบายๆได้เลย
อืม
ถ้าเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยนักเตะเนี่ยไม่ต้อง concern เรื่องนี้นะคะแล้วก็ความสำคัญเขาบอกว่าจุดสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าเราจ่ายค่าเหนื่อยเท่าไหร่ออกไป
ค่าเหนื่อย อืมอืม อืม
มันก็ต้องได้สัดส่วนให้สอดคล้องกับรายรับ
อืม
อ่าแค่นั้นที่เขาเน้นน่ะนะคะ
ใช่แล้วตรงนี้ก็เรื่องของค่าเหนื่อยของนักฟุตบอลเนี่ยคือเราอาจจะมองว่าแมนซิตี้เนี่ยซื้อนักเตะซื้อนักเตะมาแพง
เออ
ครับ
แล้วจ่ายค่าเหนื่อยเรียกว่ามัดใจนักเตะว่าเฮ้ย
อืม
เออ
ย้ายมาอยู่กับเราดิคุณได้อยู่เท่าไหร่แสนหนึ่งใช่ไหมเอาไปห้าแสน
ค่าเหนื่อยเยอะนะ
ฮะ
อืม
แสนได้อยู่แสนหนึ่งใช่ไหมไปเลยสี่แสนอะไรแบบเนี้ยจ่ายเยอะเพียงแต่ว่าในอีกภาพหนึ่งเราอาจจะลืมมองหรือว่าเราต้องให้ความสำคัญด้วยว่าเขาไม่ได้จ่ายสี่แสนห้าแสนทุกคนทั้งหมด
ใช่
นะแล้วก็แมนซิตี้เป็นหนึ่งในทีมที่สร้างดาวรุ่งขึ้นมา
โอ้เยอะนะ
เยอะนะเยอะเขา
อืม
ใช่
สร้างเรียกว่าเขาสร้างฟิลโฟเดนนี่ก็เป็นเขา
ใช่ฟิล
อ่า
ใช่ป่ะลิโก้ลูอิสโคพาเมอร์พวกเนี้ย
โฟเดนโคพาเมอร์ตอนเนี้ย
อืม
เออแม้แต่เจดอนซันโชก็ใช่
อ่า
พวกเนี้ยคือเขาขึ้นมาค่าใช้จ่ายเขาไม่ได้ไม่ไม่ได้
เออ
ไม่ได้ต้องอ่าไม่ต้องทุ่มซื้อมาแบบนั้นเขาไม่ได้ใช้จ่ายอย่างนั้น
ว่าสูง ไม่ ใช่ แต่โอเคค่าเหนื่อยมันอาจจะต้อง up เพิ่มตามตาม step ไปอ่าตามความสามารถไปโฟเดนถึงเวลาต่อสัญญาก็ต้องได้ค่าเหนื่อยเพิ่มแต่เขาก็มีนักเตะดาวรุ่งขึ้นมาเรื่อยๆ
ตามความสามารถอ่ะ เออ
อืม
อ่าแล้วก็นักเตะบางคนก็ขายทำเงินได้เพียงแต่ว่าแมนซิตี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องอื่นๆที่ยังเป็น
อ่า
ครับ
คำถามนะ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ต้องชี้แจงก็ต้องตอบคำถาม ในการสอบสวนในการพิจารณา
อืม
นะครับ
นะ
ก็ เพราะฉะนั้น
อืม
รอดูอย่างเดียว
ใช่
ว่าบทสรุปเป็นยังไงมันอาจจะเป็น ลงดาบหนักกับแมนซิตี้ก็ได้นะก็ไม่แน่นะ
มันอาจจะเป็นการ
ครับ
เออ
หรือ
เออ
ตัดสินออกมาแมนซิตี้ไม่ผิดเลยก็ไม่แน่
ไม่ได้แล้วแม้ไม่รู้เหมือนกัน
หนึ่ง
ฮะอันนี้ไม่รู้
เออ
ร้อยสิบห้าคดีนะ
ไงก็ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่
เออ
เออ
กับการชี้แจงทางเอกสารทาง
เออใช่
ครับ
ทาง
ก็ถ้าร้อยสิบห้ากระทงจะจะไม่ผิดเลยก็อู้
คือก็ไม่แน่นะอย่าประมาททีมกฎหมายเขาไม่ได้
เออก็
เออ
เออหมายเขาก็ดีเก่ง
เออ นะ
ใช่ไหมอ่านะคะ ก็ติดตามกันต่อไปนะคะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา